บักฮุ่งสุกหน่วยงามๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่นะเห็นบ่บักฮุ่งสุก นี่พี่น้องอีกหน่วยหนึ่งนี่เนี่ยบักฮุ่งสุกเนี่ยติดดินเลยพี่น้องเอ้ย สุกเต็มต้นเลยพี่น้องต้นนี่เห็นบ่มีตั้งสามสี่หน่วยล้นถิ่มก็มีเด้นี่ เห็นบ่พี่น้องเอ้ยกะปะไว้จังซี่ล่ะไว้ให้นกให้หนูมันกิน สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบักฮุ่งสุกครับ บักฮุ่งสุกซุมนี้ผมก็บ่ได้ว่าสิเก็บไปกินดอกพี่น้องก็เหลือถิ่มไว้นี่ละเอาไว้ให้นกให้หนูมันกินเนาะครับแต่ว่ามามื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งซื่อๆนี่แหละ หน่วยงามๆแต่ว่าผมบ่เก็บกินดอกพี่น้องเอาไว้ให้นกให้หนู นี่พี่น้องเห็นบ่อีกหน่วยหนึงเนี่ยติดดินจังซี่ล่ะเห็นบ่บักฮุ่งสุกเนี่ย แต่ว่าก็บ่กินดอกพี่น้องเอาไว้ให้นกให้หนูมันซะ ต้นนี่บักฮุ่งก็ถือว่าดกใช้ได้พี่น้องก็ทยอยสุกแล้วเนาะก็คือว่าก็ปล่อยถิ่มนะพี่น้องงามอยู่เด้นี่พี่น้องบ่แม่นว่ามันจะเสียเด้บ่นี่ผิวงามๆจังซี่ล่ะบักฮุ่งสุกหน่วยนี่ก็ได้ ชุดนี้บ่เก็บกินครับเอาไว้ให้นกให้หนูมันกินเนาะแต่ว่าพาพี่พาน้องเฮาเลาะเบิ่งซื่อๆนี่แหละ เห็นบ่พี่น้องยังดกใช้ได้อยู่เด้ต้นนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งเนาะครับที่สุกเต็มต้นอยู่แต่ว่าผมบ่กินครับเอาไว้ให้นกให้หนูกินนะบ่พี่น้องนะเต็มต้นอยู่เด้ต้นนี้นะ เห็นบ่พี่น้องทางนี้อาจจะย้อนแสงอยู่หน่อยเดี๋ยวผมย่างอ้อมให้พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่สุกเต็มต้นเลยพี่น้องเอ้ย คันกินก็กินได้อยู่ได้ซ้ำนี่พี่น้องแต่ว่าก็บ่กินดอกปล่อยถิ่มไว้ให้นกให้หนูมันกินซะรุ่นนี้ ข้างล่างหล่นลงมานกหนูกินก็มีครับโดยเฉพาะกระรอกนี่มักๆเด้เนี่ยครับเนี่ย